สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อๆกับสองของแทนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็พาน้องแทนมาหาเฒ่าแม่พี่น้อง
พอแล้วกินยาดีเอาไปหมอละ
สบายดีพี่น้อง
มาพอเจอหญ้ากระปูกิน
สบายดีพี่
บางสีผมเนี่ย
ข้าว
น้อง
สีผมทำแม่นะ
เบิ่งดูบ่ตื่นหญ้าบ่
คนวิจารณ์มาว่าให้เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีแต่สีมันบ่งามมันบ่แจ่มเปลี่ยนสีใหม่โลด
สีหยัง
<laughs> ฮะ
สีทองแล้วมันถึง
อืม มันออกแดงเดี๋ยวหาสีทองได้ไหมครับก่อน
สิ
ออกสีทองอะนะอันนี้มันออกสีแดง
ปีที่เราย้อมนั่นสีนั่นแหละเรางามนะ
ตอนย่อม เด้อโห
สีนั่นได้แม่สีที่จะย้อมมัน
ย่อมแต่แน่นี่ย่อมขึ้นมานี่พอดีงาม
ชี้กัดอุ้ย
เดี๋ยวสิเปลี่ยนอยู่พี่น้อง
สิเปลี่ยนสีใหม่ให้เฒ่าแม่อยู่พี่น้องเลย
เอาสีทองอะอันนี้ มันออกสีแดง
พอได้อันได้พอใหม่
พอได้พอใหม่ <laughs> มางามสิเอาอยู่ห้ามพอใหม่ห้ามปูใหม่สิเอาอยู่บ่ ฮะ
ยิกน้อยๆแน่อย่าไปใส่เบอร์ลาย
ไหลมา กี่เข่าแล้วนี่
เอาบ่ปูใหม่นะบ่
กินแล้วกินกับปิ่งตับ กับ
มา
ตับ
มาหย่า
เห็ดคำใหญ่แท้ๆเฮ้ย
เอาบ่ปูใหม่นะ
เอาบ่ฮัมสิเอาบ่ปูใหม่นะเอ้ยมินบ่ได้เอาได้ลุงแพทย์ใหม่นะ บ่ฮัมสิเอาอยู่บ่ซะ
อืม
เอออยากได้ปูใหม่หยุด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 แก้วแก้ว
อืม
มาปู่เพิ่นกินข้าวพี่น้องเอ้ย กินกับ
กินข้าวด้วยพี่น้องสบายดีพี่น้อง
กินหลายอย่างอยู่เพิ่นกินข้าวเช้า
อืม อืม
มีต้มกระดูก
แก้ว
ต้มกระดูกโอ้กระดูกกับกระดูกหักกระดูกแน่
อย่าทิ้งนะเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้เนาะ
ปิ้งหมูปิ้งหมูยังหัวซุปสั่ง
อืมอืม
ปิ้งปลาแม่น้ำโขง
พากันไปกินเบิดบ่เอาไว้
เล็กนี่ที่เอาไปใส่แกงหน่อไม้
อ้าว ดีเอาไว้เอาไว้อะไร
ปิ้งไก่ ไก่คุสิเถาต้มนานแบบ
มันเอามาให้ก่อนอีมิน
ไก่ได้ปิ้งไก่แล้วใช้ขาไก่
บ่นะ
มาระบาดให้ปัง
ในอีมินมันเอามาให้อีมิน
หยุด
อืม
จะไปไหมานะบลูกหลานกระแพง
<coughs>
อ้าวเออ
มานะคันยาแม่เสียไปค้างอีนะ หมูน่ะ
อันนี้เก็บเอาแม่
เก็บไว้ลูก
เอาวะ
เก็บไว้ไว้ไว้
อย่าทิ้งนะฮะมึงดูกลางปลาน่ะเสร็จลงในผ้า
เฮี
กินแต่น้ำยา
พ่อแล้ว
ยนอันเฮียนอมเขาเด้อคุณเหมือนป้อนข้าวแล้วคือข่อยอมโลดเพื่อสิได้คำหนึ่ง
กินแต่น้ำยา
เขาเห็นทางนั้นว่าเดี๋ยวนี้
จักแหล้ว
บะ
เฮาก็มา ว่าสิขึ้นไปซื้อนมให้บักฮำอยู่
บางห้ามมาหยัง ฮะ
อืม
อย่าเล่นน้ำยานะฮะ
อย่าเล่นน้ำยาลูก
เสียแม่เป็นคนห้องไป
อย่าเล่นน้ำยา
อยากบ่จ้าเอาให้กินเด้อ ฮะ
บอกไม่ใหญ่นะแม่ลูกมาเล่น
ห้ามมาหยัง ฮะ ห้ามนี่มาหยัง ห้ามนี่มาหยัง หึ หึห้ามนี่มาหยัง ฮะ มามา มามา
อย่าเฮียนอมกินยังกะอมเขานะ
อย่าอมขาวเด้อเด้อแขวมันนี่
แขวสิเฮียน
แขวมันนี่นะ เนี่ย แขวมันนี่นะ
คุณมื้อนี้เฮียนนอนตื่นสวยเด้อ7 โมง6 โมง7 โมงวานนี่ก็เกือบ้ 8 โมง
โอ กูนอน
เฮ็ดหยังก็แล้ว
มาตื่นมาหาฉันเลย
ได้ที่นอนไหมไม่แล้วหมอนอนสบายบ่วะ
ตื่นที่นอนมา
หาซื้อที่นอนใหม่
บา
โอ้ย500กับซื้อตู้ใส่เสื้อผ้าบางคำ พอดีเต็ม
ถูกเก่งมันหักพอจ่อยเนาะ
อืม
ก็คือว่าแล้วของปลอมสมือนี่นะ คือของแท้คือตะกี้นะเฮ้ย
แล้วใช้หยาติ้งเด้ ใช้หยาติ้งเด้ ห้องหาหยาติ้งเบิ่ง
ใส่กางเกงในอุ้ยไปจะสร้างแต่
สิเปลี่ยนอยู่เด้อพี่น้องเด้อสิเป็นสีทองอันนี้มันออกแดงผดมันเลยบ่งาม ก็น้อมรับคำติชมมันสุผู้สุคนนั่นแหละว่า
แม่น
นางบ่งามจริงพนักงานปัวแดง
เฮ้เฮ้เฮ้ อยากลงไปหาหลุด
นะเบิร์ รถไถ ฮะ
รถไฟลูก ฮะ
รถไถหนู
รถไฟ บักคำเสียดหยัง
จะงงนะทอน โตแล้วเฮ้ย
อ้าว
สอบมาเฮ้ย
<laughs> ฮัมไปบ่ไปอันในเมืองน้ำปูบ่อยไปบ่ ไปบ่อยู่ บักคำสิไปบ่ลูก เจ้าก็สิลงเที่ยงพุ่นนี่แม่ ไปเด้อไปเด้อป้าลงไปเที่ยงป้า
เอามา มาแล้วมาแล้ว
ไปเด้อไปเด้อ อ้าว
ปึ๊บโอ้ยจะเป็นขวางไกล แม่แม่แม่น้ำฮอต
อ้าว อ้าว
โอ้ยมาสองอ่ะสองนี่
โอ้ยส่องเบิดถามเบิด
เอา โอ้ย ลูกไผ่เด้
ไม่ต้องออกมาดอกอยู่ในนั่นแหละ
พี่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 ไม่ปูแล้วเร็ว
ไปน้ำปูไว้
มาไหนปูเห็นยังนี่นะ ปูล้างมือ
หมอหนูเจือแวะ
ปูล้างมือลูก อีปูล้างมือค่ะ เอา โอ้ยบาทนี้ ที่มาใส่กูดิบอกหึ
มาเด้อมาโฮมเด้อ
โอ้ยมากินกันละคุณ
คอยคอยลูกคอยมันสิลง คอยคอยลูกคอยมันสิลง
ย่างย่างย่าง
น้องแทนนี่มันมาให้กำลังใจหย่ามันมาสิมาหาผัวใหม่ให้หย่ามันเนาะ
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว พูด ป้าดจากพากันเกลือยังบาทนี่ เกลือเข้ามาหรือเกลือเข้าใกล้เนี่ย เกลือเข้ามาหรือเกลือเข้าใกล้นี่นะ ป้า จับเอาเลยลูก จับเมื่อเลี้ยงเด้อ เอาไหมลูกจับเอาไว้ไว้เอาเมื่อเลี้ยง
เอามันขึ้นมืออาบน้ำ
เอาขึ้นเฮือนยาจ้อยมือได้สะแม่ บ่แม่ ขึ้นเฮือนยาจ้อย
มือสาม
มือวันที่13มือ3ค่ำหรือ มือนี้จะค่ำ
คำนึงเลย
พอดีวันที่14ขึ้นเฮือนยาจ้อยพอดีวันที่14พี่น้องสงกรานต์พอดีเลย
มาลูกหลานมามันแดดมันแดดมันแดดเพ่เพ่
อย่าเล่นอย่าเล่นอันนี้นะ โทรยังหย่ามาแม่เก็บไปหาหย่ามา เออ
จับ จับมือนี่
เอ้ย หย่าไปตาเต้เถอะเนาะพูน
คอนอยู่แต่มันก็ไม่คือ
เอ้ย
ตอนเมื่อแรกๆหัวอ้วนเนาะ ถ้าเทนหมื่นหัว
อันเด้วางหม้อถ่ายนี่เด้ หม้อก็ลงเลยน่ะ
เช้าค่ะเดี๋ยวนี้นะ
เศร้าแล้ว สิเปลี่ยนนมให้ใหม่
เบิ่งอยากเก็บ
ปลาอันนั้นโลดก็อยากมันนมจุนี่ก็ได้ สิไปซื้อนมให้หมอใหม่ สิเอากามีบัดนี้พี่น้องเอ้ยจะสิราคาเท่าใด
มันอยากลงในบัดนี้พี่น้อง ตะกี้มันต้น
มา โทษหางโค
แต่ตะกี้นะเพิ่นกินเล็กตะเย็นนะ75,000 75,000ก็ประมาณ200กว่าบาท
อ้าวหญ้าไปใช้กับน้ำฮาวาบาทนี่เออ
ตัวแสบ
อย่าเอาไปเรียกเงินผูกนอน
มา มาขึ้นไปพี้ กูสิกวนมึงนี่
โอ้ย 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 ก้อมตัวเอง ก้อมตัวเอง เออ
ส่งยังคือมาหัดปีกแท้ เฮ้ย ส่งยังคือหัดปีกแท้ หอนจะใส่ผ้าเสื้อแขนยาวค่ะ
ว่ามันแดด เธอขี่รถมา
เออ
ถอดบ่
ให้ปลดเกิบ
มาเนี่ย ถอดได้ไหม อุ้ย ตีนหมาบ่นี่ สิเปื้อนตายแท้ มันเหี่ยวใส่บ่
เออ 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 ใช่ลูก เออ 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 เออ
เปผูกใหม่
หมากม่วง
ผูกใหม่สองอัน
มาแวะอีแม่ใหญ่เห็นหมากม่วงมัน เพิ่นฮือฮือฮือ จักไปค้นหาเห็นได้แนวใดหมากม่วงก็ได้
ต้มหน่อไม้ไว้
อ่ะ มาแม่ แม่กล้วยมา เออ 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 เอ้า ลุกบ่ได้ เอ้า
ว่าคือพากันออกแต่เดิกแต่ดื่นแท้จ้ะ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
เจอพริกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย บักอ้วน อ้วนบ่ เออ มาคำอ้วน
เอิ้นได้ลูก เอิ้นได้
แม่น้องแทนก็
อ่ะ โทรหาเอิ้นหน่อย
ว่าสิไปซื้อนมมาให้น้องแทนพี่น้อง กะมี บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด นมกะมี นมผงนี่แหละพี่น้อง บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด แม่น้องแทนก็บ่ฮู้
เอิ้น
เพิ่นย่าง มาเด้อ มาเด้อ หาม หาม มาพี่มา มาเอาอันลูกอมนะแม่นี่ มา มา เอาอมมา มา มา ลาเลยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะ บ๊ายบาย